ควายสุนี้มาสนกองข้าว กินยาอีแล้วมาสนกองข้าวแล้ว สกเอาควายมาเมื่อนี้ทุกคน สบายดีตอนแรงๆเลยทุกคนตอนนี้สี่โมงปลายแล้วไทยนุ่นมาเกี่ยวข้าวได้สี่ห้ามื้อแล้วนี่ อันนี้ทางเที่ยงเนาะ แล้วแล้วทางเที่ยงเดือสองไห้ยังบ่แก่นี่ก็เที่ยงนาน้อยของเฮาปีนี้ยังบ่มีคนนอนเลยทุกคน อันนั้นเขาเจ้าก็กำลังขนข้าวอยู่ แต่เฮาก็มาเมื่อเลยเนาะ ด้านซ้ายก็กำลังขนข้าวอยู่ใส่ไม้คันลาวอันนี้ก็กองข้าวค่ะปีนี้ข้าวบ่งาม บ่ได้หลายแล้วทุกคนนี่เฮ็ดมัดเยอะๆปีนี้นะ ฝั่งลาวเฮ็ดแบบนี้บ้านนุชเนาะบ่แม่นฝั่งลาวบ้านอื่นบุเขาเจ้าเฮ็ดแบบเลยเนาะ บ้านนุชเฮ็ดมันแบบนี้อันนี้ก็ไว้ปั่นเอาทุกคนบ่ได้ฟาดคือแต่ก่อนแล้วเนาะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอิงค่ะเด็กหญิงอิงเหรอลูก พ่อแม่ไปเกี่ยวข้าวเนาะอยู่น้ำป่า อยู่น้ำป่าแล้วก็คนนี้คนนี้ก็เจอยู่นี่ คนนี้บ่เห็นบ่ทุกคนนี่ <laughs> เจอยู่ กองข้าวบ่หน้าปีนี้ค่ะทางทางเที่ยงสิหมดแล้วเลยสองสามให้ นี่เอาแง่งหองไว้แบบนี้ พูนไปเกี่ยวทางห้วยพูนเหลืองๆพูนทุกคนทางพูน แม่เนิ่งแล้วละ เดี๋ยวแต่ห้องไทยนุชกับปลาไข่นี่สองเจ้าทางนี้ ชูเด่นนี้อย่างลูก ตะเวนก็เริ่มสิตกละ ค่ำๆละสี่โมงปลายสี่โมงครึ่งแล้วทุกคน วันนี้บ่ฮ้อนปานใดวันนี้บดวด โพนกกมะขามในตำนาน สมัยแต่ก่อนอย่างน้อยนุชขึ้นไปนี่แหละทุกคนยามพัก เที่ยงแล้วพากันตำแจ่วขึ้นไปกินอยู่กกนี่จ้าลูกอะไรลูก พี่ช้างลูก ไม่ใช่ไผ่ลูกนู่นไผ่ยังไม่มาลูก ไผ่ยังไม่มาลูก ไม่ใช่ไผ่นะคนอื่นลูก ปีกายนี้ดำได้ให้นี่ทุกคนปีนี้ไม่ได้ดำหญ้าโคตรแบบโอ้ หญ้าก็หญ้าแท้ๆปีนี้ให้นี้ไม่ได้ดำเอา อันนี้นาดำได้เนี่ยทุกคนนาดำ นาปีบ้านนุชบ่มีน้ำนอนได้เฮ็ดแต่นาปีปีละเถื่อ มาละมาละ บ่าวซ้ำน้อยมาละ เบิ่งไอเบิ่งไอฮับเขาลูกไอฮับเขาเบิ่งเจ็ดพุนะ ปาติโต พาลมเสียได้ เบิ่งซ้ำก็พอ อย่าสู้เลิกเกินละไอ มาแล้วลูก อยากได้โทรศัพท์ทุกคนพ่อเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ให้อยู่ก็แล้วถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปให้พ่อเปิงเพิ่นว่า ปุนะปุนะ เบอร์เท่าไหร่นี่ ปาดเบอร์หกมัดทุกคน ปาดทาเสียมไผ่ปัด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 เบอร์ละหกมัดโอ้ย เก่งกันเลย เก่งมาลูกตบผืนตบมือโอ้ยกำลังใจตบมือสิลูกตบมือ ตบมือแม่เอง ตบมือแล้ว ตบมือ บ่ตบเมื่อกี้ตบไปแล้ว เบื้องเจ็ดมัด
หกหกนะ
หกเออเบื้องหกมัด สองหกสิบสองปาดเก่งแท้ท้าเสียมไผ่ เก่งแบบนี้ อยากได้รางวัลได้นี่เนาะอย่าไปลูกมันคายค่ะ มันคายมันคายออกมาลูก อยากได้รางวัลได้นี่ เบื้องห้าเบื้องหกปุ่นอ่ะปาดคือสิแล้วมืออื่นมือหือนี่แหละเนาะ อ่าคือสิบริหาบแล้วบัดนี้ ว้าวอีลาอยากซอยอายบ่ลูก เออ
เก่งเก่งไผ่ ลูกสี่ดิ เบิ่งหกมัน มันท้ายเบิ่งหก
เพิ่นอยากได้โทรศัพท์ถ่ายนะแม่ถ่ายนะแม่เพิ่นว่า
ใช้เบิ่งหกมันไปเก่งเก่ง
แต่ว่าข้าวเบ้าได้มันแห้งอะไร
เบ้าคนหนักเติบไร
หนักเติบ